สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคร
ครับผัมเว้าสู่ฟังนะครับอันแนวไหนกว่าครับเรื่องเล่าว
บ โอ้ยมันมันฝันคักเว้ายามมื้อคืน
ครับผม
ฝันว่าจังซี่ฝันว่าไปเก็บบักม่วงเนาะบักม่วงยามบักม่วงสุกกดว่า
ครับ
บาดนี้ตาก็เลยไต่กระบองไปเนาะ
ครับผม
ไต่กระบองโบราณนะกระบองอันเดี่ยมมันคาศอกนี่นะ
โอ้ครับผมครับ
ไต่ไปไต่ไปไปไต่บักม่วงนั่นแหละไปเก็บบักม่วงโดนบอกง่ายๆซะ
ครับ
บัดเทื่อนี่มื้อนั้นเป็นมื้อเดือนแจ้งเนาะพอดีเงี่ยงกระบองไปเขาในห่มบักม่วงน่ะ
ครับ ครับผม
บาดเทื่อนี่ฟังเสียงขากขากว่ามันบักม่วงโดนว่ามันงาบักม่วงหักว่ามันบักม่วงโดนใส่ต้นไม้บ่
ครับ
ขากขากตาก็เลยยกกระบองขึ้นแหนขึ้นเบิ่งพร้อมนะ
ครับผม
เพิ่นเห็นโอ้ยตาแดงจึ่งคืงอยู่บาดนี่มันอีหยังน้อนี่คือว่า
อิหยังล่ะครับผม ครับ
พ่อใหญ่ก็สังเกตเห็นบัดผมย้อนเตเสลงมานะ
ครับ
นี่บ่เขาว่าผีเพศพ่อใหญ่ว่านะ
ผีเปรต
บ่แม่นว่าผีเพศนี่บ่เขาว่าผีเพศพ่อแม่เพิ่นว่าผมบักยาวอะไร
ครับผมโอ
ตาแดงจึง้คืงอยู่
ครับครับ
บาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยก้มเอาบักม่วงบาดนี้
ครับ
ก้มเอาบักม่วงเงยขึ้นมาอีกหายวับไปเลยไปเห็นตัวเลขอยู่ต้นบักม่วงนั่นนะ
ครับผม
เห็นตัวเลขอยู่ต้นม่วงนั่นเจ็ดห้า
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
จังหวยมันคือเป็นแนวนี้จังว่าว่า
เจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งนี่มันต่อกันบ่ครับหรือคนละวรรค
มันมัน มันมันคนเราว่าเจ็ดห้าแล้วว่านี่มันมันก็มาอยู่ใต้กันอีกกันนะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืมครับผม
มันบ่แม่นเขียนต่อกันได้
ครับเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่ง
เรียกว่านี่มันมันมันอยู่ต้นไม้ได้
ครับ
มันอยู่ต้นบักม่วง
ครับ
ผีนั่นก็อยู่ต้นบักม่วงแนมขึ้นตาแดงจึงคืงอยู่
โอ้ยสงสัยผีเฝ้าผีมาเฝ้าต้นบักม่วงเนาะ
บ่บ่จักแต่ว่าบาดนี้ตาก็เลยว่าว่าว่าดื้อนี่บ่พ่อแม่เพิ่นว่าผีเพศผมบักยาวหนึ่งตาแดงบาดพ่อใหญ่ก้มลงเอาบักม่วงเงยขึ้นไปโลดบ่เห็นผี
ครับผม โอ้ครับผม
เพิ่นเห็นเป็นตัวเลขกันนะ
ครับเลขสามตัวเห็นบ่ล่ะครับคุณตาครับ
นี่ เลขสามตัวบ่บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแต่สุดก่อนนั่นอันตาก็เลยบอกเพิ่นอยู่เลยว่าสองผัวเมียนั่นล่ะไปไปยามเบ็ดนั่นนะ
ครับ
นี่เขาบอกห้าเก้าสอง
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมา
เลขสามตัวห้าเก้าสองครับ เอฟ ซี เพิ่มเติมขึ้นมาก็เจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะครับ
แม่น
ครับผม
สลอกกับหัวเมื่อเลยนะ
อืม ครับ แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยทั้งล่างทั้งบนบ่ครับคุณตาเก้าหนึ่งเด้เนาะครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดครับ เอฟ ซี ก็เข้าครับ
เออเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้เข้าเก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นเก้าหนึ่ง
ครับผมขอโทษขออภัยครับ
ตรงตรง
ครับเข้าเก้าหนึ่งครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะครับ เอฟ ซี
ครับ
ติดตามไปฝากเอฟ
โอ้จะแม่นพ่อใหญ่ฝันคักเลยเว้าอย่างจังว่า
ซีครับ ครับผม
พ่อใหญ่ก็บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อพ่อใหญ่สั่นรถๆอยู่ย่านนะ
ครับโอ้ตาแดงจึ่งคืงเลย
ตาแดงจึงคือมาเดี๋ยวพ่อใหญ่ก้มเอาเอาบักม่วงเงยหน้าขึ้นแล้วบ่เห็นผีเดี๋ยวเห็นเป็นตัวเลข
ครับอืมไปไต่บักม่วงกลางคืน
แม่นใต้บักม่วงกลางคืน
โอ้สมัยโบราณนี่ต้องไปไต่เด้เนาะครับจั่งสิทันหมู่
ใต้นั่นละแต่ว่าคุมื้อนี่มันก็เป็นสมัยใหม่แล้วแต่ว่าความฝันนั่นพ่อใหญ่เลยไปไต่บักม่วง
ครับ ครับ
ไปเก็บบักม่วงหั่นละบอกง่ายๆไต่กระบองไป
ครับ ครับผม
ไปฮอดต้นบักม่วงบาดนี้ก็แนมขึ้นมาโลดเป็นตาแดงจึ่งคืงอยู่
อืม ครับ
บาดนี้ยิ่งนี่โอ้ผีหลอกตัวบาดนี้แนมไปแนมมาเห็นผมย้อนตะสะอยู่นะ
อืม ครับๆๆ
นี่ล่ะเป็นความฝัน
โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับคุณตาที่ให้แนวทางเด็ดๆเนาะมีหยังอีกอยู่บ่ครับนี่
ก็หัวเมื่อขึ้นเลยยังว่า
โอ้ครับๆๆ
โอ้ฝันตัวนี่ก็ได้ว่านะ
ครับ
ก็เท่านี้ล่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณตาเลี้ยงวัวขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณตาเลี้ยงวัว
ครับสวัสดีครับ
ครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับเลขสามตัวสองตัวครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำด้วยครับเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของตาเลี้ยงงัวครับเห็นเลขอยู่ในต้นบักม่วงครับสองตัวครับเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี เนาะแล้วก็ฝันวันอาทิตย์ก่อนครับผู้เฒ่าสองตายายครับมาหามาบอกเลขสามตัวครับห้าเก้าสอง ห้าเก้าสองครับอายุของตาเลี้ยงงัวนี่หกสิบเจ็ดปีย่างหกสิบแปดครับท่านผู้ชมเนาะฝันเกี่ยวแกกับผู้เฒ่ามาหาอาจจะมาอายุหรือว่ามาตัวเลขสามตัวห้าเก้าสองก็ได้ครับผัดฝันเมื่อคืนนี่ครับคล้ายๆพี่เปียตาแดงว่าซั่นครับเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะเห็นตัวเลขชัดเจนครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับตาเลี้ยงงัวครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ